และเชสิทธิ์จากบริษัท codemobiles นะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เราสามารถทำการเพิ่มข้อมูลลงมาใน array นะครับ แล้วก็ทำการดึงข้อมูลมาได้ละ แต่จะสังเกตเห็นว่า ไอ ดี เราเนี่ยมันซ้ำๆกัน คราวนี้ผมจะลองสอนคุณลงเขาเรียก library เสริมเข้าไปใน NestJS นะครับ เราสามารถลง library เสริมเหมือนกับในพวกการพัฒนาบน Node Express อะไรพวกนี้เลยนะครับ วิธีการก็คือมาอีก section หนึ่งครับ การลง library เนี่ยก็สามารถทำได้ สอง แบบคือคือจะใช้คำว่า npm แล้วก็ i แล้วก็ตามด้วยชื่อ library ตัวอย่างเช่นคำว่า uuid นะครับ นี่คือ library ที่ใช้ในการ gen หมายเลข ไอ ดี แบบ random ขึ้นมา ซึ่งโอกาสที่จะซ้ำกันน้อยมากนะครับ กับอีกอันนึงก็คือใช้เป็น yarn ครับ ปกติผมใช้เป็น yarn ซึ่งมันจะมีเขาเรียกว่า <coughs> ข้อดีที่ว่ามันจะ stable มากกว่า npm install หรือ npm i เนี่ยบางทีมันชอบเพี้ยนนะครับ ก็แนะนำให้เป็น yarn add แล้วกัน ผมจะทำการเพิ่ม library ชื่อว่า uuid เข้าไป enter ครับ ก็ปล่อยมันลงติดตั้ง คราวนี้ผมแนะนำว่าถ้าเกิดคนไหนมีการ run service อยู่นะจะ Ctrl C เพื่อ stop มันแล้วก็ run service ใหม่ขึ้นมา เพราะเวลาที่เราทำการเพิ่ม library เนี่ยมันบางทีอาจจะต้องการให้เรา restart น่าจะดีกว่านะครับ ก็ระหว่างที่ restart ผมก็จะต้องทำการไปที่ตรง to do service นะครับ แล้วก็ทำการ import นะครับ เนื่องจากตัวนี้เป็น JavaScript ดังนั้นผมต้องทำการ import ในฐานะ as star ครับ ก็คือ cat ว่าทุกอย่างที่มีในนี้เนี่ยให้เป็นคำว่า uuid นะครับ เหมือน rename อะ uuid นะครับ แล้วก็ from ตัวนี้จะใช้คำว่า uuid แล้วก็ slash v หนึ่งนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับอ่าโอเค เอาละในเบื้องต้นก่อนวิธีการใช้งานก็ง่ายๆครับ คุณก็เพียงแค่ทำการแก้จากการ hard code นะครับที่เป็นเจ้าคำว่าหนึ่งนะครับให้เป็นคำว่า uuid ครับมองเป็นฟังก์ชันนะครับแบบนี้เดี๋ยวไม่ทำการ generate ค่าเราเลยอัตโนมัตินะครับ คราวนี้ผมก็ทดสอบในการกลับมาที่ตัว Postman ผมจะทำการลองอมาที่ตรง get to do ก่อน แน่นอนครับข้อมูลของเก่าจะหายนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เก็บลง database จริงๆ เราเก็บลง memory ที่เป็น array ฉะนั้นผมต้องทำการมาที่ add to do ใหม่ แล้วก็ยิงออกไปครับผมก็ยิงไปเรื่อยๆนะครับ ผมคาดหวังว่าในเคสนี้ตรง get to do พอผมทำการกด send นะครับ จะเห็นว่าเราจะได้เลข ไอ ดี ที่มัน random นะจะไม่ซ้ำกันมันจะทำการ generate ค่า random แบบเนี้ยมาให้เราเรื่อยๆนะครับรู้สึกว่าตรงนี้จะซ้ำกันไหมมันมันเหมือนจะซ้ำนะ แต่จริงๆถ้าเกิดดูดีๆเนี่ยจะไม่ซ้ำกันข้างหน้า เห็นไหมจะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ เอาละตอนนี้เราได้ ไอ ดี แล้ว พอเรามี ไอ ดี ที่เขาเรียกไม่ซ้ำกันนะเราก็สามารถที่จะทำการไปแก้ไขหรือ modify ข้อมูลได้ ซึ่งในคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาเอาให้จบกันในการที่ลองใช้ ไอ ดี เนี่ยไปลบข้อมูล แล้วก็ดูซิว่าเราสามารถแก้ไขข้อมูลใน array ได้ไหมนะครับ สวัสดีครับ